สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดี TOYOTA ค่ะ แต่เราจะย้อนไปไกลกว่านั้น คือจากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่ผู้ผลิตเครื่องทอผ้าเนี่ยนะคะ กลายมาเป็นยักษ์ใหญ่รถยนต์ระดับโลกได้ยังไง ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากวิดีโอที่เล่าประวัติ TOYOTA ไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เราจะมาดูกันว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญ แล้วก็แนวคิดของคิอิจิโร่โตโยดะ ผู้ก่อตั้งที่ทำให้ TOYOTA เป็นอย่างทุกวันนี้ได้ เอ่อ ใครจะไปคิดคะว่าบริษัทรถยนต์ระดับโลกเนี่ยจะเริ่มจากลูกชายนักประดิษฐ์เครื่องทอผ้า
ครับผม คุณคิอิจิโร่โตโยดะนี่ คือโตมากับเสียงเครื่องจักรเลย เพราะคุณพ่อซากิจิโตโยดะ เป็นนักประดิษฐ์เครื่องทอผ้าชื่อดังอยู่แล้ว
จบวิศวะเครื่องกลมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวอิมพีเรียล แต่จุดเปลี่ยนจริง ๆ เนี่ย คือตอนที่เขาเดินทางไปอเมริกา ยุโรป ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ
อ๋อ ตอนนั้นเองเหรอคะ
ครับ ไปเห็นซานฟรานซิสโก ถนนเต็มไปด้วยรถยนต์เลย ก็เกิดความคิดว่า เออ อยากเห็นภาพแบบนี้ในญี่ปุ่นบ้าง
ซึ่งตอนนั้นรถยนต์ในญี่ปุ่นยังแบบน้อยมากใช่ไหมคะ
น้อยมากครับผม ยังเป็นของหรูหราอยู่เลย การไปเห็นความก้าวหน้าของต่างประเทศนี่ เอ่อ มันจุดประกายเขามาก
แล้วก็มีเหตุการณ์มาเสริมพอดีเลยแผ่นดินไหวใหญ่คันโตปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนั้นรถไฟเสียหายหนักมาก
รัฐบาลก็เลยต้องนำเข้ารถบรรทุกฟอร์ดมาใช่ไหมคะ เอามาทำเป็นรถโดยสาร
ครับ ที่เรียกว่า Entaro Bus นั่นแหละครับ คนก็เลยเริ่มเห็นแล้วว่า เออ รถยนต์มันมีประโยชน์จริง ๆ นะ
บวกกับที่คุณพ่อซากิจิ ก็เพิ่งประสบความสำเร็จกับเครื่องทอผ้าอัตโนมัติ Type G ด้วย
ใช่เลยครับ อันนั้นสำคัญมาก เครื่อง Type G นี่คือสุดยอดเลย มันหยุดเองได้ถ้ามีปัญหา แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ตั้ง ยี่สิบ เท่าแน่
โห เยอะมาก
ครับ แล้วเงินที่ได้จากการขายสิทธิบัตรเครื่องทอผ้านั่นแหละครับ ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ให้กับบริษัท Platt Brothers ของอังกฤษ
อือหือ
เงินก้อนนี้แหละครับที่คุณพ่อซากิจิ บอกให้คิโออิชิโร่เอาไปใช้ทำตามความฝันเรื่องรถยนต์ได้เลย
เป็นการต่อยอดที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ จากเครื่องทอผ้าไปสู่รถยนต์
ครับ เขามองการไกลนะ คือเตรียมโรงงานทอผ้าไว้ส่วนหนึ่ง เผื่อว่าจะปรับไปผลิตรถยนต์ในอนาคตด้วยซ้ำ
แล้วการเริ่มสร้างรถยนต์จริง ๆ จัง ๆ นี่เริ่มตอนไหนคะ เพราะเหมือนตอนนั้นเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี
ใช่ครับ เริ่มปี เก้าร้อยสามสิบสาม ตั้งเป็นแผนกผลิตรถยนต์ขึ้นมาในบริษัท Toyota Automatic Loom Works เดิมนั่นแหละครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำเลยก็ท้าทายมาก
เริ่มยังไงคะตอนนั้นไม่มีพื้นฐานรถยนต์เลย
ก็ซื้อรถเชฟโรเลตมาคันหนึ่งครับ แล้วก็ถอดแยกชิ้นส่วน ศึกษาทุกอย่างเลย แล้วก็ไปจ้างคนที่เคยทำงานกับ Ford หรือ จี เอ็ม ในญี่ปุ่นมาร่วมทีมด้วย
อ๋อ หาคนมีประสบการณ์มาช่วย
ครับผม พัฒนาเครื่องยนต์ Type A ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็รถต้นแบบโมเดล เอ วัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า
แต่เหมือนรถรุ่นแรกที่ผลิตขายจริง ๆ ไม่ใช่รถเก๋งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ กลายเป็นรถกระบะโมเดล จี วัน แทน เพราะว่าตอนนั้นรัฐบาลมีนโยบายทางทหารต้องการรถกระบะไปใช้งาน
อ๋อ ตามคำขอรัฐบาล
ครับ ก็เลยพัฒนารุ่น จี วัน ออกมา เป็นการผสมผสานจุดเด่นของ Chevrolet กับ Ford เปิดตัวพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถือเป็นรถรุ่นแรกที่ผลิตจริง
แล้วค่อยกลับมาทำรถยนต์นั่งโมเดล เอ เอ
ใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก คราวนี้ตั้งราคาถูกกว่ารถ Ford หรือ จี เอ็ม ที่ขายในญี่ปุ่นตอนนั้นด้วย
ตรงนี้เราเริ่มเห็นปรัชญาบางอย่างของ TOYOTA แล้วหรือยังคะ
เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นครับ คือคิชิโร่เชื่อในการวิจัยพัฒนาเอง ไม่ใช่แค่ก๊อปปี้ แล้วก็มีการตัดสินใจครั้งสำคัญคือการเปลี่ยนชื่อแบรนด์
อ๋อ จากโตโยดะเป็น TOYOTA
ครับผม โตโยดะคือนามสกุลมีสิบขีดในภาษาญี่ปุ่น แปลว่านาข้าวอุดมสมบูรณ์ แต่พอเปลี่ยนเป็น TOYOTA ใช้ตัวคาตาคานะ มันเหลือ แปด ขีด ซึ่งเป็นเลขมงคลในญี่ปุ่น
แล้วก็ฟังดูดีกว่าด้วย
ใช่ครับ มีการประกวดโลโก้กันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ได้ชื่อ TOYOTA มานี่แหละครับ จากนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ตั้งบริษัท Toyota Motor Corporation อย่างเป็นทางการเลย
พร้อมกับสร้างโรงงานคุโรโมะ
ครับ โรงงานครบวงจรแห่งแรก ซึ่งต่อมาเมืองทั้งเมืองก็เปลี่ยนชื่อตามเป็นเมือง TOYOTA ไปเลย
หลักการทำงานดัง ๆ อย่างเกนชิเกนบุตสุนี่ก็เริ่มยุคนี้เหรอคะ
ใช่ครับ เจนชิเกนบุตสึคือไปดูให้เห็นกับตา คิชิโร่เนี่ยลงพื้นที่ไปดูรถเสียด้วยตัวเองเลยนะครับ เพื่อวิเคราะห์ปัญหาแล้วนำมาปรับปรุง แล้วก็หลักการลูกค้าต้องมาก่อนก็มาจากยุคนี้แหละครับ
แต่เส้นทางก็ไม่ได้ราบรื่นตลอด มีช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเข้ามาอีก
หนักเลยครับช่วงนั้นขาดแคลนวัสดุต้องหันไปผลิตรถบรรทุกให้กองทัพเป็นหลัก แถมโรงงานยังโดนระเบิดอีกในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า
แล้วพอหลังสงครามล่ะคะ
พอสงครามจบ กองกำลังสัมพันธมิตร หรือ จี เอช คิว ที่เข้ามาควบคุมญี่ปุ่น ก็สั่งห้ามผลิตรถยนต์นั่ง อนุญาตให้ผลิตได้แค่รถกระบะเพื่อช่วยฟื้นฟูประเทศ
อ้าวเหรอคะ
แต่ก็มีข้อดีนิดหน่อย คือ TOYOTA ได้งานซ่อมรถทหารอเมริกัน ก็เลยได้เรียนรู้เทคโนโลยีของเขาไปในตัว
แต่แล้วก็เจอวิกฤตอีกรอบ ช่วงปี หนึ่งเก้าสี่เก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ที่เกือบล้มละลาย
ครับ วิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็มีข้อพิพาทแรงงานรุนแรงมาก จนสุดท้ายคุณคิริชิโร่ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัทในปี หนึ่งเก้ เก้าห้าศูนย์
โห เรื่องใหญ่มากเลยนะคะ
ครับผม แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสนะครับ เพราะหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดสงครามเกาหลี
อ๋อ สงครามเกาหลีช่วยไว้
ใช่ครับ กองทัพสหรัฐมีคำสั่งซื้อรถบรรทุกเข้ามาเยอะมาก ช่วยให้บริษัทรอดพ้นจากการล้มละลายไปได้ แล้วปีเดียวกันนั้นเอง เอริจิโตโยดะกับไทอิจิโอโนะก็ได้ไปดูงานที่อเมริกา
ไปดูโรงงานฟอร์ด
ครับ ประทับใจในระบบการผลิตของฟอร์ดมาก แต่ก็รู้ว่าลอกเลียนแบบมาทั้งดุ้นไม่ได้ เพราะบริบทของ TOYOTA ต่างกันเยอะ ทรัพยากรน้อยกว่า ตลาดเล็กกว่า
แล้วไอเดียระบบการผลิตแบบ TOYOTA หรือ ที พี เอส นี่มันมาจากไหนคะ
มาจากที่ได้คาดไม่ถึงเลยครับ คือซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา
เหรอคะ ยังไงคะ
คุณโอโนะไปเห็นระบบเติมสินค้าบนชั้นวาง คือเขาจะเติมก็ต่อเมื่อลูกค้าหยิบของออกไปแล้วเท่านั้น ของจะไม่ล้นสต็อก
อ๋อ เติมเท่าที่พร่องไป
ใช่ครับ เขาเลยปิ๊งไอเดียว่า เอ๊ะ นี่มันเอามาปรับใช้กับการผลิตได้นี่นะ ก็เลยพัฒนาระบบ just in time หรือ เจ ไอ ที ที่คุณคิโออิจิโร่เคยริเริ่มไว้ ให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา
คือผลิตเท่าที่จำเป็นจริง ๆ ลดสต็อก ลดความสูญเปล่า
ถูกต้องครับ นี่คือเสาหลักต้นแรกของ ที พี เอส เลย แล้วก็มีจิโดกะ หรือการควบคุมคุณภาพอัตโนมัติ คือเครื่องจักรหรือพนักงานสามารถหยุดสายการผลิตได้ทันทีถ้าเจอปัญหา
อ๋อ เพื่อไม่ให้ผลิตของเสียต่อไปเรื่อยๆ
ครับ แล้วก็มี standardization คือการสร้างมาตรฐานการทำงาน และไคเซนคือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมในการเสนอแนะเพื่อปรับปรุงงานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ทั้งหมดนี้รวมกันเป็น ที พี เอส ที่โด่งดังไปทั่วโลกนี่เองนะคะ
ครับผม หัวใจความสำเร็จที่ทำให้ TOYOTA ฟื้นตัวและกลายเป็นผู้นำได้
น่าเสียดายนะคะที่คุณคิอิจิโร่เสียชีวิตไปก่อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไม่ทันได้เห็นความสำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลก
ใช่ครับ แต่หลังจากนั้น TOYOTA ก็เดินหน้าต่อ เริ่มจาก Toyopet Crown ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รถยนต์นั่งรุ่นแรกที่ผลิตจำนวนมาก ประสบความสำเร็จมากในญี่ปุ่น
แต่พอไปอเมริกาเหมือนจะไม่ง่าย
ใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอารถ Crown ไปบุกตลาดอเมริกา แต่ว่าล้มเหลวครับ รถมันเล็กไป กำลังน้อยไป แล้วชื่อ Toyopet ก็ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่สำหรับคนอเมริกัน
อ้าว แล้วทำยังไงต่อคะ อ่า แล้วก็รุ่นในตำนาน Corolla ปี หนึ่งเก้าหกหก
ใช่เลยครับ โคโรล่านี่คือแจ้งเกิดในตลาดโลกเลย กลายเป็นรถยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลกตลอดกาล ยอดสะสมทั่วโลกนี่คือเกิน ห้าสิบ ล้านคันไปแล้วนะครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวความสำเร็จต่อเนื่อง ผลิตครบ สิบ ล้านคันต่อปีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง พอเกิดวิกฤตน้ำมันปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม รถเล็กประหยัดน้ำมันของ TOYOTA ก็ยิ่งขายดี
มีการไปร่วมทุนกับ จี เอ็ม ตั้งโรงงาน เอ็น ยู เอ็ม เอ็ม ไอ ด้วย
ครับ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ อันนั้นก็เป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนการผลิตที่สำคัญ และก็เปิดตัวแบรนด์หรู Lexus ในปี หนึ่งเก้า แปดสิบเก้า บุกเบิกตลาดไฮบริดด้วย Prius ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
แล้วก็แซง จี เอ็ม ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้สำเร็จในปี สองพันแปด
ครับผม จนถึงปัจจุบัน TOYOTA ก็ยังเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ ผลิตรถปีละประมาณ สิบ ล้านคัน ยอดผลิตสะสมรวมทั้งหมดนี่น่าจะเกิน สามร้อย ล้านคันไปแล้ว มีโรงงาน หกสิบเจ็ด แห่งในกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก
แต่ที่น่าทึ่งคือ เขายังทำธุรกิจเครื่องทอผ้าอยู่ด้วยเหรอคะ ธุรกิจแรกเริ่มเลย
ยังทำอยู่ครับผม ไม่ใช่แค่รถยนต์นะ TOYOTA กรุ๊ปนี่ทำหลายอย่างมาก ทั้งบ้าน การเงิน หุ่นยนต์ เทคโนโลยีชีวภาพ เรือ แล้วก็เครื่องทอผ้า ซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมจริง
โห ครบวงจรจริง ๆ ค่ะ แล้วตอนนี้ TOYOTA กำลังมองอนาคตยังไงคะ โดยเฉพาะเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี
ๆ ก็กำลังปรับตัวครั้งใหญ่อีกครั้งครับ ทุ่มเงินลงทุนมหาศาลเลยกับเรื่อง อี วี มีการไปร่วมทุนกับ บี วาย ดี ของจีนด้วย ตั้งเป้าว่าจะขายรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ สามจุดห้า ล้านคัน ภายในปี สองพันสามสิบ
ก็คือยังคงปรับตัวตามยุคสมัยอยู่เสมอนะคะ
ครับผม นั่นคือหัวใจสำคัญของ TOYOTA เลย
สรุปแล้วเรื่องราวของ TOYOTA ก็เป็นบทพิสูจน์เลยนะคะว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคช่วยจริง ๆ แต่มาจากวิสัยทัศน์ ความมุ่งมั่น ความไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แล้วก็ปรัชญาการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหรือไคเซนที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยเครื่องทอผ้าเลย
ใช่ครับ แล้วก็น่าคิดต่อนะครับว่า ด้วยประวัติศาสตร์การปรับตัวที่น่าทึ่งขนาดนี้ จากเครื่องทอผ้ามาสู่รถยนต์สันดาปสู่ไฮบริด และตอนนี้กำลังเจอคลื่นลูกใหญ่อย่าง อี วี และอาจจะรวมถึงรถยนต์ไร้คนขับในอนาคตเนี่ย
อืม
ไอ้หลักการเดิมๆที่ TOYOTA ยึดถือมาตลอด ทั้งไกเซน เจนชิเกนบุตสุ just in time เนี่ย มันจะพาบริษัทผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้ ไปในทิศทางไหน แล้วนวัตกรรมก้าวต่อไปของ TOYOTA จะเป็นอะไรที่ทำให้เราทึ่งได้อีก
เป็นคำถามที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ก็หวังว่าการคุยกันเรื่องราวของ TOYOTA ในวันนี้จะให้ทั้งความรู้ แล้วก็อาจจะจุดประกายแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้นะคะ